นิยายเสียงโฮมสเตย์เพชรบนดาวพงไพรผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่ แปด ขุดบ่อและปรับปรุงดินที่ดาวพงไพร เพชรกับคุณสมชายกำลังเดินออกจากบ้านของผู้ใหญ่ดำรงเพื่อไปยังที่ดินของเขาที่ต้องการพัฒนาสำหรับการทำสวนผักฟาร์มเล็กๆและโฮมสเตย์ระหว่างเดินออกจากบ้านมีเด็กชายตัวเล็กๆ สองสาม คนวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานในสนามหญ้าหน้าบ้านของผู้ใหญ่ดำรงหลานชายของผู้ใหญ่บ้านและเพื่อนบ้าน เด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าต้นวิ่งเข้ามาชนกับเพชรโดยไม่ได้ตั้งใจเพชรยกมือประคองเด็กไว้ไม่ไล่เด็กน้อยเงยมองหน้าเพชรด้วยดวงตากลมโตมองเขาด้วยความไร้เดียงสา ขอโทษครับคุณลุงผมไม่ทันระวังต้นพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาและก้มหน้าลง เพชรยิ้มอย่างอ่อนโยนและลูบหัวเด็กชายตัวน้อยอย่างเบามือ ไม่เป็นไรครับระวังล้มนะครับ Dek-D เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนและอบอุ่น เด็กชายต้นพยักหน้าและยิ้มกว้างดีจังเจอคุณลุงใจดีเขารู้สึกชอบคุณลุงคนนี้ ครับลุงผมจะระวังครับขอบคุณครับลุงจากนั้นเขาก็วิ่งกลับไปหาเพื่อนๆต่อโดยไม่ลืมหันมายิ้มให้เพชรอีกครั้ง เพชรมองดูเด็กน้อยที่วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานความทรงจำเกี่ยวกับลูกชายของเขาน้องทอนก็ผุดขึ้นมาในใจตรินและทันคงดูแลน้องทอนเป็นอย่างดีเขารู้สึกได้ถึงความคิดถึงที่เพชรคนเดิมมีให้ลูกน้อยบางในบ้างช่วงเวลาไม่เป็นไรมีโอกาสเขาจะลองติดต่อไปหาตรินพ่อของน้องทอนดูว่าจะให้เขาเจอน้องทอนสักครั้งได้ไหม ตัดภาพไปที่ดาวรักน้องทอนกำลังเล่นกับพ่อแม่ในสวนดอกไม้ที่คฤหาสน์ของตรินและทันทั้งสองคนดูแลลูกชายตัวน้อยเป็นอย่างดีให้ความรักและความอบอุ่นทุกอย่าง น้องทอนดูมีความสุขมากเลยครับตรินทันยิ้มและพูดกับตรินสามีของตัวเอง ใช่ครับต้องขอบคุณทันที่ช่วยดูแลน้องทอนด้วยนะครับ ทำให้น้องทอนเป็นเด็กที่มีความสุขและร่าเริงมากตรินตอบพร้อมกับยิ้มให้ลูกชายตัวน้อยที่เขารักมากที่สุด พ่อครับแม่ครับผมหิวแล้วน้องทอนวิ่งเข้าไปหาพ่อและแม่จากนั้นก็ลูบพุงป่องนั้นเพื่อบ่งบอกว่าเขาหิวมากๆเลย ได้ครับน้องทอนเดี๋ยวแม่เอาแซนด์วิชให้ครับจากนั้นทันก็หยิบแซนด์วิชที่ให้แม่บ้านทำให้ป้อนน้องทอนอย่างรักใคร่ ตรินมองภาพที่ลูกชายและภรรยาเข้ากันได้ดีแล้วยิ้มอย่างมีความสุข กลับมาที่ดาวพงไพรเพชรสะดุ้งตื่นจากความคิดถึงเขามองไปที่คุณสมชายที่ยืนอยู่ข้างๆไปกันเถอะครับคุณสมชายเรามีงานต้องทำต่อเพชรกล่าวด้วยรอยยิ้มก่อนจะขึ้นจักรยานปั่นนำทางไปก่อน ครับคุณเพชรผมพร้อมแล้วคุณสมชายตอบสั้นๆและปั่นจักรยานตามเพชรไป ทั้งสองคนเดินทางไปยังที่ดินเมื่อมาถึงเพชรพบว่ามีปัญหามากกว่าที่คิดในการปลูกพืชและทำฟาร์มเล็กๆของเขาเนื่องจากมีบางพื้นที่ของที่ดินมีดินที่ไม่เหมาะสมต่อการปลูกพืชชักเลยและยังมีปัญหาด้านการจัดการน้ำที่ไม่เพียงพอเพราะมีแต่ลำธารไหลผ่านนอยยังไม่มีระบบกักเก็บน้ำของตนเอง ผมเสนอให้คุณเพชรขุดบ่อเพิ่มขึ้นครับคุณสมชายเสนอเพชรเมื่อเดินดูพื้นที่โดยรอบแล้ว ขุดบ่อเหรอครับเพราะอะไรครับเพชรถามคุณสมชายกลับเขาคิดว่าน้ำจากลำธารก็น่าจะเพียงพอแล้ว คุณสมชายอธิบายเพิ่มเติม การขุดบ่อจะช่วยให้เรามีน้ำสำรองสำหรับใช้ในการเกษตรและเลี้ยงสัตว์เมื่อมีน้ำสำรองเราจะสามารถจัดการน้ำได้ดีขึ้นและปลูกพืชผักได้มากขึ้นครับ ได้ครับฝากคุณสมชายจัดการเลยครับเพชรพยักหน้าอย่างเข้าใจ เพชรและคุณสมชายเริ่มลงมือทำงานทันทีโดยวางแผนการขุดบ่อและการปรับปรุงดินให้เหมาะสมสำหรับการปลูกพืชผักและการทำฟาร์มเล็กๆคุณสมชายจะติดต่อช่างมาขุดบ่อขนาดใหญ่ให้เพื่อให้มีน้ำสำรองเพียงพอสำหรับการใช้ในการเกษตร เช้าวันถัดไป เพชรตัดสินใจสตรีมมิ่งอีกครั้งเพื่อให้ผู้ชมติดตามความคืบหน้าของโฮมสเตย์และสวนผักฟาร์มเล็กๆของเขาในดาวพงไพรเมื่อมาถึงที่ดินเขาเริ่มต้นการสตรีมมิ่งด้วยรอยยิ้มและความตั้งใจที่จะแชร์ประสบการณ์การพัฒนาที่ดินของเขา สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการก่อสร้างโฮมสเตย์และสวนผักฟาร์มเล็กๆของผมมาอัปเดตให้ฟังครับเพชรกล่าวพลางยิ้มไปที่กล้อง เขาพาผู้ชมเดินดูรอบๆที่ดินพร้อมทั้งฉายภาพให้เห็นการก่อสร้างที่กำลังดำเนินอยู่มีการขุดบ่อขนาดใหญ่เพื่อกักเก็บน้ำจากลำธารซึ่งมีคุณสมชายกำลังคุมการก่อสร้างอีกทีเป็นขั้นตอนสำคัญในการจัดการน้ำสำหรับการเกษตรและฟาร์มของเขา นี่คือบ่อที่เราขุดเพื่อกักเก็บน้ำครับ การมีน้ำสำรองจะช่วยให้เราจัดการน้ำได้ดีขึ้น และปลูกพืชผักได้มากขึ้นครับเพชรอธิบายพลางฉายภาพของบ่อขนาดใหญ่ที่กำลังขุดอยู่ด้วยหุ่นยนต์ก่อสร้างสี่ ตัว เพชรยังเล่าถึงการปรับปรุงดินบางส่วนที่ไม่เหมาะสมสำหรับการปลูกพืช บางพื้นที่ของที่ดินเรามีดินเค็มและดินทราย เราจะใช้ปุ๋ยหมักและปูนขาวในการปรับปรุงดินให้เหมาะสมกับการปลูกพืชครับ เพชรเดินไปทั่วสวนจนไปหยุดนิ่งที่ลำธารใสซึ่งไหลผ่านที่ดินของเขา นี่คือลำธารใสที่ไหลผ่านที่ดินของเรา น้ำที่นี่ใสมากครับ และมีปลาแหวกว่ายอยู่ในลำธารนี้เต็มไปหมดเพชรกล่าวพลางชี้ไปที่ลำธารที่มีน้ำใสสะอาดและปลาเล็กๆว่ายวนอยู่ในน้ำ นอกจากนี้เรายังพบพืชหายากหลายชนิดอยู่ในพื้นที่นี้ด้วยครับเช่นต้นมะขามป้อมและต้นมะแว้งซึ่งเป็นพืชที่มีคุณค่าทางยาสูงมากเขากล่าวด้วยความตื่นเต้นพลางโชว์ภาพของพืชหายากที่เขาพบในสวนของเขา ระหว่างการสตรีมมิ่งมีคอมเมนต์เข้ามามากมายบางคนมาแซะเขาบางคนให้กำลังใจ สายฝนคุณเพชรสู้ๆนะคะรอฟังเรื่องราวดีๆของคุณค่ะ กุหลาบงามทำไมต้องไปที่ดาวพงไพรดาวบ้านนอกแบบนั้น น้ำฝนเป็นกำลังใจให้ค่ะคุณเพชรต้องทำได้แน่นอน แสงดาวไม่ว่าจะมีข่าวอะไรในอดีตแต่ถ้าตอนนี้คุณเพชรทำดีจะสนับสนุนค่ะ เพชรอ่านคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจและขอบคุณทุกคนเขาตัดสินใจเมินคอมเมนต์ลบๆและมุ่งมั่นที่จะทำตามความฝันของเขาต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูและให้กำลังใจครับ ผมจะทำให้โฮมสเตย์นี้เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนที่ต้องการมาพักผ่อนครับ เพชรกล่าวปิดท้ายการสตรีมด้วยรอยยิ้ม การสตรีมมิ่งครั้งนี้ได้รับความสนใจมากมีผู้ชมจำนวนมากเข้ามาดูและคอมเมนต์เพชรรู้สึกดีใจที่มีคนสนใจและสนับสนุนความฝันของเขาเขาตั้งใจว่าจะพัฒนาโฮมสเตย์และฟาร์มของเขาต่อไปณมุมหนึ่งที่ดาวไทยเชฟแสงอุ่นวารีกำลังวุ่นวายอยู่ในครัวของร้านอาหาร สิบสาม รีที่เปิดอยู่ห้างหงฟ้าเสียงกระทะดังสลับกับเสียงน้ำเดือดและกลิ่นหอมของอาหารที่กำลังปรุงทำให้ครัวเต็มไปด้วยบรรยากาศที่คึกคักแม้ว่างานในครัวจะทำให้เขาได้สร้างสรรค์อาหารไทยที่ยอดเยี่ยมทุกวันเชฟแสงก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเบื่อหน่ายและต้องการพักผ่อนบ้างเฮ้อแต่คิดว่าคงอีกนานเลยล่ะ